เอามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
วาร์ปลงหัวมาครับพี่
ฮะ
วาร์ปลงหัวมาครับ
วาร์ปลงมาทำไม
ก็มาดูเฉยๆครับพี่
ดูอะไรวะ เพิ่งเข้าเมืองมึงวาร์ปลงหัวกู
ครับ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
น้ำจะท่วมบ้านนะพี่
อืม เอารอบที่แล้วมันก็ท่วมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมาอีกแล้วครับพี่
แล้วทำไง
พอจะช่วยผมได้ไหมครับพี่ น้ำจะท่วมอะ
ช่วยอะไรวะ
พี่ช่วยผมได้ไหมล่ะครับพี่ แบบ พี่รักผมแค่ไหนอะอะผมอยากรู้
มึงก็ว่ามา กูก็ อันไหนช่วยได้ก็จะช่วย
อยากรู้นะพี่รักผมแค่ไหน พี่ช่วยผมได้จริงไหมล่ะ
อืม
ขอขอตังค์ซื้อกระสอบทรายเดี๋ยวพี่ ชีวิตจริงอะ
เรื่อยนะ
กระกระสอบทรายครับ
เอาไปทำไมวะ
กันกันน้ำครับพี่
มันถุงเท่าไหร่อ่ะ
ต้องใช้หลายครับ
มึงก็ใช้ดินแทนไปก่อนเนี่ย
อันนี้ไม่ไม่ได้รักกันละอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้รักกันแล้วอย่างเงี้ย
เอาดินกับทรายมันไม่เหมือนกันเหรอวะ
ไม่เหมือนครับพี่
น้ำไปไหนหยิบน้ำแบบเออไปเลยเอางี้กูช่วยมึงเองว่าไงอ่ะว่ามาต้องใช้กี่ถุง
ใจเยอะพี่ห้าสักห้าพันนะครับพี่พี่ช่วยผมได้ไหมขออ่ะขอเลย
ห้าพันถุง
ห้าพันบาทอ่ะ
เออได้
ขอได้ไหมพี่ขอเลยนะไม่ไม่
อืม
ไม่คืนนะ
อือฮึ
จริงไหมนะพี่
อืมก็เดี๋ยวช่วยไงคนจะเป็นจะตายจะทิ้งได้ไง
เดี๋ยวรอผมไม่ไหวแล้วกันผมช่วยอันนี้ก่อนใช้ความสามารถตัวเองก่อนถ้ามันไม่ไหวผมมาบอกพี่กัน
แก๊งเป็นไงบ้างอะ
อย่าถามแกงนี้เอาชีวิตผมก่อนตอนเนี้ยจะลอยคออยู่แล้วเนี่ย
มันท่วมนี่คือมันมันฟึบมาเลยปะทีเดียวปะไม่ไม่ค่อยสัมผัสบรรยากาศพวกนี้คือมันแบบฟึบมาเลยอะนะแบบตอนนอนก็คือแบบเราไม่รู้ตัวก็คือมันพุ่งมาเหมือนพายุเลยปะหรือว่ามันค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อย
อืม มันไม่ได้แบบพึบขนาดนั้นอะแต่หมายถึงว่าถ้ามันตกหนักๆมันก็มาแบบจังหวะเราหลับอะตื่นมาก็น้ำเต็มบ้านอะ
ๆไฟดูดอะดีงั้นนะ
ก็มีคนคนตายก็มีคนอันนี้ก็มีปีที่แล้วผมหนักจัดเลย
เป็นไง
จะท่วมสองครั้งอะครั้งแรกท่วมครั้งแรกเสร็จปุ๊บก็เสียตังค์เก็บกวาดได้อาทิตย์หนึ่งท่วมอีกรอบหนึ่งท่วมท่วมอีกรอบหนักด้วยเข้าบ้านแบบพังอะเฟอร์นิเจอร์พังอะผมเสียตังค์มาเป็นแสนอะ
โอ้โห ไม่มีทางไหนที่จะแบบ ทำให้ตัวเองไม่ลำบากเลยวะ
มีพี่ก็คือขายบ้านแล้วก็หาที่อยู่ใหม่
เออ
แต่มัน มันก็ มันไม่ได้ขายง่ายอะบ้านอะ พี่ก็น่าเคยขายบ้าน
ขายธนาคารอ่ะ
น่าจะได้ราคาไม่ดี
ขายคนธรรมดาใครจะซื้อซื้อไปก็เสี่ยงน้ำท่วม
ขายไปก็ไม่ได้เงินก้อนเนอะ
ไม่เห็นคอนโดป่ะเขาพากันแห่ขายกันให้ลืม
แผ่นดินไหวอะ ไม่อยู่กันแล้วคอนโดอะ
ๆงานตายเลย
ตึกถล่มอีก
แผ่นดินแผ่น
ผมว่าผมต้องไปสายธรรมะแบบพี่แล้วว่ะแม่งผม
แผ่นดินไหวรอบเดียวแม่งย้ายหนีกันหมดเลย
ก็ต้องไปเข้าสายธรรมะแบบพี่แล้วเว้ย อืม ชีวิตคนเราเนาะพี่เนาะ
ทำไมวะ
จะตายวันตายคืนยังไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะ
อืม
นอนอยู่บนตึก คิดว่าปลอดภัยแผ่นดินไหวที่ตึกถล่มอีกอ่ะ อยู่บ้านน้ำก็ท่วมไฟช็อตตายห่าอีก
กูก็ไม่ได้ปลงนะ ศีลห้าบวกหลายๆข้อบางครั้งกูก็ทำไม่ได้ ใครบอกกูปลง เอออาจจะปลงแหละแต่ก็ผิดศีลนะ ก็เขาเรียกว่าอะไรวะแค่ตื่นขึ้นมาแต่ก็รู้ว่าอันไหนเป็นอะไรยังไงรู้ว่าชีวิตเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ปฏิบัติแบบว่าแบบเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นอ่ะคือก็หยวนหยวนไปอะ กูไม่ฝืนตัวเองอ่ะ อย่างเช่น ถ้าวันไหนกูอยากจะกินเหล้ากูก็กิน แม้แม้ว่ากูจะรู้ว่ามันผิดแต่กูก็กิน อะไรแบบเนี้ย แต่แค่ว่าแบบกูเข้าใจว่าเออมันผิดนะแต่บางครั้งกูอยากกินอะ feel กูมันแบบอยากกินแล้วก็เล่นเกมชิวๆ get ไหม มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า
เออครับ
โอ้ยไม่กินไม่แตะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ก็ ก็อารมณ์เหมือนนั่งสมาธิอะ เพ่งเกินไปก็ปวดหัวปวดสมอง หย่อนเกินไปกับคิดเพลินคิดนู่นคิดนี่มันก็ชิวๆอะ แบบ เอาเท่าที่ไหวอะทำเท่าที่ไหวอะรู้จักชีวิตเท่าที่ มันควรจะเป็นอะแบบว่ามึงไม่จำเป็นต้องอุ๊ยกูต้องรู้ทุกอย่างทุกตารางนิ้วรู้เท่าที่เราไหวอะเหมือนกูอะตอนเนี้ย กูก็รู้เท่าที่กูรู้นี่แหละ แต่กูรู้ว่า เมื่อความทุกข์มาถึงอะ กูไม่ได้ดูคนอื่นไกลเลยกูกลับมามองใจตัวเองเลยว่ากูทุกข์เพราะอะไรเพราะเพราะตัวกูเองไปคิดว่า อันนั้นมันเป็นสาเหตุที่กูอันนี้มันเป็นสาเหตุที่กูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกูมานั่งนึกดีๆว่าไอ้เหี้ยพวกนั้นมันเป็นใครไอ้เหี้ยเหตุผลนั้นคืออะไร ร้อยปีใครจำได้สองร้อยสามร้อยก็ถูกลืมแล้วกูมานั่งสนใจเรื่องพวกนี้ทำไมกูมานั่งมีความรู้สึกแบบนี้เพื่ออะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออลองไปคิดๆหรือลองไปนั่งทบทวนดูแล้วกันว่าตัวเองตอนนี้ตามหาเหี้ยอะไรในชีวิต
โคตรเซ็งอ่ะน้ำท่วมอ่ะเหมือนไอ้นี่อ่ะพี่เหมือน เหมือนเทศกาลละลายซับอ่ะ
อืม เสียดายตังค์เนอะ
โคตรเปลืองอ่ะมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเฟอร์นะเว้ยพี่ น้ำท่วมใช่ป่ะ ถ้าเราไม่มีที่อยู่ก็ต้องไปหานอนโรงแรม โรงแรมก็ชาร์จราคาเพิ่มขึ้นเพราะคนต้องการเยอะ
อืม มีชั้นราคาด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ ถ้าถ้าใครถ้าใครมีญาติก็โชคดีไปก็ไปนอนบ้านญาติบ้านเพื่อนบ้านอะไร ค่าทำความสะอาดค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าบำรุง ผมโดนไปอะเป็นแสนอะรอบที่แล้วอะ น้ำตาแทบไหลอะ แม่งจะมาอีกแล้วไงรอบเนี้ย
บางครั้งก็คิดแค่ว่ามัน มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะบ๊อบห้ามไม่ได้หรอก
แล้วผู้ว่าเชียงใหม่อ่ะพี่รู้ป่ะรอบที่แล้วอ่ะมันบอกว่าอะไรตอนน้ำจะท่วมอ่ะ
อืม
มันบอกว่าคืนเนี้ยขอให้พี่น้องชาวเชียงใหม่อะหลับให้เต็มที่ หายห่วงได้น้ำยังไงก็ไม่ท่วมไอสัตว์ตื่นมาท่วม แล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วมันก็เพิ่งมันก็เพิ่งพูดแบบนี้อีกอ่ะ
เข้าใจ เป็นกูกูก็เศร้าอยู่นะ
รออะไรอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วแม่งพูดแบบนี้เลย ผู้ว่าเชียงใหม่บอกหายห่วงได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หายห่วงอย่างเงี้ย
เห่าอะไรกันวะ เฮ้ย หลับไม่ลงอะเดี๋ยวมึง
รออะไรอ่ะ
โอ้ย เห่าเหี้ยนักหนาวะ เป็นไรอ่ะมึงเห่าทำไมอ่ะฮะบอกกูดิ อู้
ขอโทษครับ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  ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อืม
ขอโทษครับ
แล้วมึงไม่รายงานลูกพี่มึงอ่ะลูกพี่มึงช่วยได้เยอะกว่ากูอีกไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มาเลยเดี๋ยวจะเล่าให้เขาฟังอยู่เนี่ย
เศร้าใจจัดเลยลูกพี่มึงน่าจะช่วยได้เยอะอยู่มั้ง
เล่าให้บอลฟังแล้ว
มันว่าไงอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอซวยจัด
แต่มันก็สวยจริงนะ
ซวยดิรออะไรอ่ะแล้วสิ้นปีอันนี้มันยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนเลยนะใช่ไหมพี่ตอนเนี้ย
ใช่
มันจะท่วมหน้าเนี้ยพี่ลองคิดดูดิ
ขายบ้านซะบ๊อบเชื่อพี่ เพราะถ้ามันท่วมเนี่ยมันก็ท่วมอีกเรื่อย
เดี๋ยวให้แม่ขายอยู่ผมบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ามันขายยากบ้านนะพี่
ๆอืม
ขายไปก็ไม่ได้เงินเงินก้อน
สักวันอ่ะเองจะเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงบอกให้ขาย
ก็ควรขายให้แล้วอ่ะมันเนี้ย ผมคิดว่าอยากให้ขายตั้งนานแล้วแต่ว่ามัน ติดนู่นติดนี่
โอ้ยไอ้เหี้ยแก๊งในเมืองก็ดูไม่ค่อยเอาอะไร ชีวิตจริงก็เละอีกมึง กูไม่ ไม่รู้จะทำไงวะช่วยอะไรไม่ได้เลยวะ โอ้เข้าใจนะ ว่าแบบเออแม่งเจออะไรแบบ ตู้มเดียวอ่ะ
มรสุมอะตอนเนี้ยมรสุมไม่ใช่มรสุมอะ
น้องๆบางคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยมั้งตอนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยพี่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเดี๋ยวดูในวอล
อืม ไม่ค่อยเอาอะไรแล้วอ่ะช่วงเนี้ยเห็นอะ จบรีนี้ไปก็ไม่มีของเล่นต่อได้แล้วน่ะพี่ดูจากทรงแล้วถ้าไม่เติมกาชาล็อตเนี้ย
มีสิบเก้าคนพี่ในวอล
เออ
ไม่ใช่คนในแก๊งหนึ่ง สิบแปดคนอะ
ก็เข้าใจอยู่ มรสุมจัดแต่จริงๆพี่ก็เคยเจอนะ มันไม่ค่อยมีความสุขนะเว้ยถ้าเป็นแบบ อารมณ์แบบหันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องแต่ราวอะไรแบบเนี้ยกูเป็นมึงกูปวดหัวตายเหมือนกันนะ
อ้าวรออะไรพี่หันซ้ายก็เรื่องนึงหันขวาก็เรื่องนึงอะนะ
เออเคยเป็นนะ
เป็นโอ้ผมเป็นบ่อย
แต่ช่วงนี้พี่ไม่เป็นไอ้เหี้ยเชื่อไหม
พี่บรรลุนะพี่เหมือนบอสชักแล้วตอนเนี้ย
ตั้งแต่ ตั้ง อืมใช่ใช่เหมือนเลยตอนนี้กูเป็นคล้ายๆชักละแบบชิลแล้วอะ
พี่ก็ลองพี่ก็ลองไปถามคนที่พี่ให้ทำ แทนพี่ดูดิ มันก็จะเป็นแบบผมนี่แหละ
เออพอทำแก๊งแทนใช่ไหมมันจะปวดหัวใช่ไหม ปวดหัวนะไหมบ๊อบพูดถึงอะ มึงทำคนเดียวเหรอ
ไม่แต่ก่อนอะแต่ก่อนแต่ก่อนผมจะทำแบบ แบบดูทุกเรื่องอะ แต่ตอนนี้ก็ให้คนนั้นดูเรื่องนี้คนนี้ดูเรื่องนั้นเดี๋ยวอีกหน่อยแก๊งพี่ก็เป็น
อืม เป็นแบบแนวแบบคนนั้นทำนั่นคนนี้ทำนี่อย่างเงี้ยเหรอ
ดูเรื่องนั้นไปเลย เดี๋ยวคนดูเรื่องนี้ไปเลย
พี่ยังไม่รู้เลยว่าแก๊งพี่มันจัดการกันยังไงตอนเนี้ย
มันไม่ไม่รู้หรอกพี่ปวดหัวตายห่า
โคตรชิวอ่ะไอ้เหี้ยชิวจัดเลยปีนี้แม่งโหไอ้เหี้ยหลังวันเกิดมาแม่งโหไอ้เหี้ยชิวจัด
พี่ไปทำบุญวัดไหนมาเนี่ย
กูเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเสร็จในเมืองก็ไม่ปวดหัวนอกเมืองก็ไม่ปวดหัวกูนั่งเล่นเกมชิวๆแล้วก็เมื่อคืนก็นอนดูหนังด้วย นอนดูไอ้ยูเบโกะ บาโบมิอะไรนะอะไรอะ ไอ้หนังที่มันมาแรงอะโคตรเซียนโรงเรียนพนันอะยูยูมิโกะ
มังกี้ดีลูฟี่ donate มา ยี่สิบบาท
หนุกไหมพี่
พี่ไปหาวันพีซไหม
หนุกอยู่
แค่พี่โอนให้ผอพึ่งมอม้า สามศูนย์ศูนย์ จะพาไปด้วยแถมให้ดูตูดนามิ
ไปไกลตีน จังไร มังกี้ดีลูฟี่ ไอเทลไม่ช่วยเหรอช่วงนี้ไอเทลเออไอเทลก็ไม่ว่างเลยว่ะ ไอเทลแต่จริงๆไอเทลก็ปล่อยจอยมานานแล้วนะ
ไอเทลมันทำมือมันเคมไอเทลว่า คนทำแก๊งจริงๆตอนนี้คือไอหลอด
อ๋อหลอด
มันสั่งไฟอย่างเดียวไอเทลอะ
อ๋อ หลอดทำแก๊ง
ใช่ครับ
ก็โอเคอยู่นี่ทรงไอหลอดมันก็ดูมุ่งมั่นดีนะเป็นไรวะ
ก็อย่างที่ผมบอกอะพี่มัน
บ้ามึงเชื่อไหมว่าตีรอบนี้มึงแพ้
ไม่เชื่อพี่
เอ้าจริงๆมึงแพ้จริงๆห้าสิบใบนะต่อให้มึงมีของเล่น full แบบ full ทุก full ทุก fight มึงก็แพ้อยู่ดี มึงอยากรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับพี่
แก๊งกูตอนนี้เก่งกว่ามึง โดยรวมอะ
ครับ
เรื่องฝีมือเอาพูดจริงๆนะมึงเปลี่ยนมาเลยมึงคนเก่งๆมึงเปลี่ยนมาเลย ทีมเวิร์กแก๊งกูมันมันเข้าขากันมากๆเลยตอนนี้ที่กูสังเกต อันนี้ไม่ได้ขิงนะกูมั่นใจมากว่าครั้งนี้มึงก็แพ้อีกรอบที่แล้วกูพูดแล้วว่าแพ้รอบนี้ก็แพ้ แล้วมึงก็น่าจะเหนื่อยตรงที่ว่าหลังจากแพ้ตอนนี้กูก็ไม่รู้ว่า แกมึงจะเป็นยังไงต่อแต่ ในมุมกูกูก็ไม่ค่อยเข้าเมืองอยู่ดีอะ ก็อยู่ที่ว่าน้องมึงกับน้องกูแล้วแหละ
พี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มั่นใจไหมไม่มั่นใจไม่ไม่พูด รอบที่แล้วพี่ก็พูดว่าพี่ชนะจริงๆพี่รอบนี้พี่ก็พูดว่าพี่ชนะมึงไม่ชนะพี่หรอกบ๊อบ มึงไม่ไหวหรอก line up เนี้ยที่พี่มีเนี่ยแบบในเมืองเนี่ยพี่ว่าสบายอะ มึงสู้ไม่ได้จริงๆบ๊อบ ยิ่งมึงเอาคนนู้นคนนี้คนนั้นมามึงต้องไปแบกทรัพยากรเขามึงเล่นจบมึงจะเอาอะไรมาเล่นกับพี่ต่อ ต่อให้มึงชนะพี่ไปห้าสิบใบ สมมุติว่าเด็กมึงมาเล่นกันร้านยิงก่อนเวลามั่งหรือทำอะไรเลื้อนๆหรือขับรถชนมันซื้อเรื่องใหม่อะ มึงจะเอาจากไหนมาเล่นมึงก็ต้องหม่งมึงก็ต้องแพ้อยู่ดี ตอนนี้ทางตันจัดกูเข้าใจมึงมากๆเลยการทำแก๊งต่อจากไอ้ชักอะช่วงที่แบบ มึงไม่ค่อยเจอปัญหาพวกนี้กูอะเจอมาจนชินแล้วไง มันก็ต้องหม่งต้องอะไรไปถูกป่ะมันก็เซ็งๆอะ มันทำอะไรไม่ได้อะ มึงเอาคนเก่งๆมามึงก็ต้องแบกนาโนเขาอะ ห้าสิบใบอะถ้ามึงเล่นยื้อเวลาหลังรีมึงไม่เล่นอะเล่นประมาณสักหกเจ็ดวันอะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก แก๊งกูเติมเยอะแยะเลย แต่ละคนมันยังบ่นกันเลยว่าแบบร้อยใบตอนนั้นมันยังบ่นเลยว่าแบบกูมีเยอะขนาดนี้ยังหมดเลยอะบางคนอะมันยังต้องไปหารับมาใหม่ แล้วแล้วพวกมึงล่ะ มันมีคนเติมแบบสองสามแสนต่อหนึ่งคนไหมถ้าไม่มีเติมสี่ห้าหมื่นมึงแบกไม่ได้หรอก แล้วพวกที่ไม่เติมนี่ยิ่งหนักมึงยิ่งแบกเขาไม่ได้เลย นอกจากมึงจะซื้อเอ็มแล้วเอ็มไปซื้อเกาะ
อ๋อ เดี๋ยวไปลองซื้อเอ็มก็ได้ครับ
อืมแล้วมึงจะขยันซื้อขยันซื้อขยันซื้อไหมล่ะถ้ามึงแพ้มึงก็หม่งเรื่อยๆมึงก็ต้องคอยซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมึงจะไหวหรอ โดนเรียกตังค์มั่งโดนอะไรมั่งอะไรมั่งมีทางเดียวเว้ย ที่มึงจะรอดอะ
ต้องทำไงครับพี่
ทำตัวน่าสงสารเขาไว้อะ เหมือนกูอะกูผ่านมาก่อนน้อง กูเอาหน้ามุดดินอะแล้วก็ตีนเดินบนฟ้าแทนอะ แก๊งกูอะพูดตรงๆในตอนเนี้ยแม่งรวย เอาเอาตัดปื๊ดออกไปนะสมมตินะเอาปื๊ดเนี่ยคือไม่นับแล้วกันปื๊ดนี่คือมัน มันเกินนี่ไปละมันหลุดโควต้าไปละมันหลุดไอ้นี่ไปละ คิว ซี ไปละ เอาแค่ ไอ้เจียวก็แล้วกัน ไอ้เจียวเนี่ยคือเป็นเด็กกระโปรงนะมองมันเผินอะแต่คือ นาโนมันมีแบบ สองสามร้อยตัวคนเดียวอะ อืม อ่ะแล้วก็พวกคนในแก๊งกูไอ้แฮปเงี้ย ไอ้คนที่กูแบบนึกชื่อไม่ออกอะเสียหวานเสียเฮียเต็มไปหมดแก๊งกูอะแล้วมันก็เล่นเก่งด้วยนะแต่ละคนอะที่กูพูดมา
ขอสักคนได้ไหมครับพี่
มี มีตังค์ด้วยแล้วก็เล่นเก่งด้วย เมื่อมาเล่นดิ airdrop เนี่ยมาเลยมามา ไดมอนด์
ไม่ใช่ขอเสียสักคนได้ไหมครับ มาอยู่แก๊งผม
จีบปื๊ดดิ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
แมวอะ แมวอะ
ทำไมอะ จีบปื๊ดดิ กูอยากลองใจเหมือนกันว่าปื๊ดจะไปไหม
แมวอะ
แต่เพื่อนแต่เพื่อนกูตอนนี้สนิทกับกูจัดเลย เดินกอดคอกันอ่ะตอนเนี้ยกูกับปื๊ดอะ ช่วยกูได้เยอะจัดแบบเยอะจัดทำให้กูแบบ
แก๊งพี่มีมีตัวแก้ทางปะมีแบบแพ้ทางใครปะมีไหม
ยังไงวะ
แบบแพ้ทางคนนี้ว่ะแก๊งพี่อะอะไรเงี้ยมีปะ
หมายถึงตอนตีกันน่ะเหรอ
เออแบบเจอมีคนนี้อยู่อีกฝั่งแล้วหวั่นอะไรเงี้ย
ตอนนี้กู นึกก่อนแป๊บนึง ตอนนี้มัน ไม่มีนะรอบที่แล้วเซฟาก็เล่นใช่ไหมไม่ไม่น่ามีหรอก ก็อาจจะเป็นฟอสหรือเปล่าที่เห็น เคยพูดพูดกันอยู่ว่าน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ต้องแบกของเขาแหละ วงไฟคนนี้โหดอะไรก็ว่าไป
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นคิวอะพี่
คิวเหรอก็น่ากลัวนะถ้ามันได้จับปืนอะ
จับปืนแล้วก็จอสองอะ รถประมูลพร้อมลั่น
<laughs> ขี่ชนคนมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยไปเลี้ยนไปหมดสนงสนายอะไรมาหมดอะ
ผมเอาคิวมาเล่น แอล เค ดีป่ะพี่แล้วก็กระทืบกับพี่
เอ้ากูพูดจริงฝีมือมันดีนะไอคิวอ่ะ
ใช่เหรอครับพี่
อืมมันไม่ได้ว่าเล่นกากมันแค่พูดมากเฉยๆมันเล่นเก่งอยู่แต่มันพูดเยอะ มันบอสใหญ่เกินอ่ะ แม่งทำแก๊งกูแตกไอ้เหี้ย กูหลงรักมันเป็นปีๆอ่ะแบบโงหัวไม่ขึ้นอ่ะลูกน้องกูหนีมัดไอ้สุพงษ์ไอ้สุพัฒน์ไอ้แฟงไปมัด กูเรียกไอคิวเนาะกูไอคิวอ่ะ
แล้วเรื่องฝีมือที่พี่บอกมันต่างมันต่างเพราะอะไรครับพี่
เดี๋ยวจบรีเดี๋ยวมึงหาเอาเองก็ได้มั้งค่อยไปนั่งคิดเอา กูบอกไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันเป็นกลยุทธ์ เรื่องนี้นี่กูเป็นคนพูดเองเลยว่า น้องทำแบบนี้ให้พี่หน่อยน้อง ดับแบบนี้ให้พี่หน่อย เล่นแบบนี้ให้พี่หน่อยไม่ซองไม่ซ้อมไม่ต้องซ้อมเสียเวลา เราเล่นจริงยังไงก็ชนะ ต่อให้เปิดวันแรกมาจะไฟแพ้จะอะไรสุดท้ายก็วันต่อไปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ยุคนี้มันเป็นยุคของพี่ว่ะ มีทางเดียวที่แก๊งพี่จะกลับไปแพ้มึงอ่ะคือต้องไม่มีใครรู้ไหม
ไม่มีใครครับพี่
ต้องไม่มีปื๊ด ตราบใดที่ยังมีปื๊ดอยู่แก๊งพี่น่าจะแพ้ยากถึงแพ้ก็เหมือนไม่แพ้อะตีต่อได้ตลอด พี่ถึงได้รักเพื่อนพี่ไง แล้วก็วงไฟอ่ะไอเซนไอเจียวพวกอะไรพวกเนี้ยอุ้ยไอเฮียมีน้ำส้มไหม เซนไอเจียวอะไรพวกเนี้ยมัน มันหนึ่งหนึ่งอาจ
ไม่มีครับพี่น้ำส้ม
อาจจะสู้พวกพวกไอฟาไม่ได้นะแต่วงไฟมันก็ มันก็มันก็เล่นได้อ่ะพี่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากอ่ะ เดี๋ยวนี้มีดหมัดไม้อะไรมันพอๆกันเว้ยบ๊อบ ประสบการณ์ใช่ปะที่มึงบอกอ่ะ เดี๋ยวกูว่าไปเอาน้ำส้มก่อน
บาร์ไปเลยเหรอครับพี่
เออว่าไปไดมอนด์นี่ไง เฮ้ยกูขอน้ำส้มหน่อยดิน้อง ขอน้ำส้มหน่อยเลขหนึ่งหนึ่งห้าหกมี
ได้นะครับพี่
มีนี่ไหมมีเอ่ออะไรนะไอ้ข้าวไหม
ข้าวเหรอครับ มีแต่ลาบพี่
ข้าวมีไหมหนึ่งหนึ่งห้าหกให้พี่หน่อยดิ
ให้ให้ให้ไปแล้วครับพี่ลาบลาบในตัว
โอเค ก็แอบสงสารมันอยู่นะมันน่าจะเครียดนะให้บ๊อบอะช่วงนี้ แม้ว่ามันจะพูดว่าแบบเฮ้ยผมไม่เป็นไรหรอกต่อหน้าเด็กของ แอล เค นะแต่ผมว่าจริงๆไอ้บ๊อบเครียดว่ะ ทำไมพี่ต้องลบไลค์กันก่อนด้วยดูไม่ทันเดี๋ยวกูก็จะลบไอ้ไอ้พวกนี้ด้วยแหละพอดีเดี๋ยวกูลืมเลยนะเนี่ยกูลืมลบหลายวันเลยเนี่ย ลบช่องกู กูไม่เคยภาคภูมิใจกับเกม ไฟว์ เอ็ม เท่าไหร่ กูภูมิใจฟีฟ่า พี่สงสารมันแต่น้องน้ำเอ้ยก็ก็เรื่องนี้พี่ไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่องในแก๊งพี่กับแก๊งมันพี่บอกแล้วพี่ไม่ยุ่ง